สวัสดีค่ะ พบกับเฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้า Channel ค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมดอกเฟื่องฟ้าบนถนน226 นะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ถนน226 สวัสดีครับท่านผู้ชมเฟื่องฟ้านะครับ ผมเป็นโชเฟอร์นะครับคนขับรถ ดูเฟื่องฟ้าฝั่งขวามือนะครับ จากอุทุมพรพิสัยถึงสี่แยกบ้านส้มป่อย ดูความสวยงาม
ตอนนี้ดอกเฟื่องฟ้ากำลังบานนะคะ สวยมากเลย
ปลายเดือนมีนานะครับ โอ้สวยเลย
ถนนประดับไปด้วยดอกเฟื่องฟ้า
ตรงเกาะกลางนะครับ คนขับไม่ต้องดูให้คน นั่งแล้วว่าคนถ่ายคลิปได้เห็นนะครับคนนั่งได้ดูนะครับ ได้ชมวิว สวยนะครับ
ดูถนนกับดอกไม้
ต้องขอขอบคุณเลยแขวงการทางนะครับ ที่มาปรับภูมิทัศน์ให้คนขับผ่านไปผ่านมาแถวนี้ได้เห็นความสวยงามของ ดอกเฟื่องฟ้านะครับ
ยาวเลยนะคะ เป็นแนวยาวเลยนะ
เจ้าของช่องสกิดพูดหน่อยพูดหน่อยขออนุญาตนะครับ เจ้าของช่องนะครับ แล้วก็ขออนุญาตท่านผู้ชมด้วยนะครับ อาจจะมีผมแทรกนิดนึงนะครับ ผม นะครับ บรรยายเพราะว่า
อ่ะ
เป็นเจ้าของพื้นที่ก็ว่าได้นะครับ
นี่ค่ะ
เพราะว่าเกิดอยู่ที่อุทุมพรพิสัยนี่แหละครับ <laughs> นี่สวยเลย
สวยจริงๆ
สวยจริงๆอ่ะเราช่วงแซงเข้าขานี่ หมดแล้วถึงก่อนถึงสี่แยกส้มป่อยพอดีหมดแล้ว
ตอนนี้ก็สี่แยกส้มป่อยแล้ว
นะครับ ครับ บรรยากาศสี่แยกส้มป่อย ตรงไป ราศีสไลด์ขวามือเราศรีสะเกษเราจะเลี้ยวซ้ายไปทางรัตนบุรีนะครับ เข้าสู่เส้นทาง 2076 นะครับ เป็นอำเภอโพศรีสุวรรณนะครับ
ส้มป่อยนะแยกส้มป่อย
แยกส้มป่อยน้อย
คลิปนี้ก็พามาชมถนนและดอกเฟื่องฟ้านะคะ ที่ถนน226 ค่ะ ก็ขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ